สวัสดีเพื่อนด้วยนะผมในคลิปวิดีโอนี้นะผมเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนมาเพิ่มในส่วนของผู้ติดตามโปรไฟล์หรือว่า เพจ Facebook นะผมทำยังไงมาดูกันได้เลยนะอันดับแรกเพื่อนคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอที่ผมแปะไว้เพื่อนได้เลยเพื่อนเข้าสู่เว็บไซต์ SPESMM ได้เลยนะหรือว่าเพื่อนที่ดูผ่านคลิปสั้นคลิป short คลิป reel เป็น QR code ด้านล่างสแกนเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยนะหลังจากเข้าสู่เว็บไซต์มาแล้วเพื่อนต้องกดสมัครใช้งานปุ่มสีเขียวตรงนี้กันก่อนได้เลยนะคลิกเข้าไปได้เลยนะผม กรอกชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านให้เรียบร้อยนะผมที่สำคัญนะติ๊กช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ด้วยนะผมเอาเป็นเครื่องหมายติ๊กถูกสีเขียวอย่างนี้แล้วนะผมกดสมัครใช้งานได้เลยนะ จะสมัครใช้งานเสร็จเรียบร้อยเพื่อนมาลงชื่อเข้าใช้กันได้เลยนะผมหรือว่าเพื่อนจะลงชื่อเข้าใช้ผ่าน Google ปุ่มสีเขียวตรงนี้ก็ได้นะผมกดลงชื่อเข้าใช้ไปได้เลยนะ เข้าสู่หน้าเว็บไซต์เพื่อนอยู่ในส่วนของหน้าเมนูคำสั่งซื้อใหม่เมนูซ้ายบนด้านแรกนี้นะผมตรงกลางหน้าจอมันจะเห็นโลโก้หลากหลายโลโก้เพื่อนเลือกเลยนะเลือกในส่วนของ Facebook ได้เลยนะเลื่อนลงมาจะเจอหมวดหมู่ตรงนี้นะผมคลิกเข้าไปมีหลากหลายหมวดหมู่เพื่อนเลือกเลยนะผมเลือกส่วนของหมวดหมู่ Facebook ติดตามหรือว่า เพจโปรไฟล์ตรงนี้ได้เลยนะ เอาบริการเลือกบริการเพื่อนสนใจถูกใจได้เลยนะผมวันนี้ส่วนของลิงก์นะ copy ลิงก์โปรไฟล์เพื่ออยากเพิ่มผู้ติดตามได้เลยนะเป็นโปรไฟล์นี้นะผม ตอนนี้ผู้ติดตามอยู่ที่160คนนะ copy ลิงก์ด้านบนนี้นะผม กดวางลิงก์ได้เลยนะ ใส่จำนวนที่ต้องการนะผมเพิ่มสัก100ผู้ติดตามแล้วกันนะแล้วกดสั่งซื้อได้เลย ขึ้นหน้าต่างเขียวๆอย่างนี้ตอนนี้ยอดผู้ติดตามของเรากำลังเพิ่มเข้ามาก็รอสักพักหนึ่งนะระหว่างที่รอเนี่ยขอแนะนำเมนูต่างในเว็บไซต์เพื่อนเลยแล้วกันนะอันนี้ส่วนของเมนูประวัติการสั่งซื้อจะบอกออเดอร์ต่างๆที่เราเคยสั่งซื้อไปนะผมตรงนี้ก็เป็นวันที่นะผมเลขรหัสออเดอร์บอกอยู่ตรงนี้เลยนะรายละเอียดต่างๆจะบอกอยู่ตรงนี้นะผมด้านขวาสุดตรงนี้ก็เป็นสถานะแล้วเสร็จเรียบร้อยขึ้นสีเขียวก็เสร็จเรียบร้อยเพื่อนเลยนะในส่วนของเมนูบริการนะไม่บอกบริการต่างๆในเว็บไซต์เขาแนะนำไม่อับเราเพื่อนสนใจบริการไหนสามารถสั่งซื้อบริการนั้นที่เมนูด้านขวาตรงนี้ได้เลยนะ อันในส่วนของเมนูเติมเงินเนาะจะมี5ช่องทางการเติมให้เพื่อนเลยนะผมไม่ว่าจะเป็น TrueMoney Wallet สแกน QR Code ซองอั่งเปา Wallet Cryptocurrency หรือว่า Sale Pay นะครับเดี๋ยวยกตัวอย่างเพื่อนดูเป็นสแกน QR Code ละกันนะผมใส่ยอดจำนวนเงินที่ต้องการเติมแล้วกดเติมเงินได้เลยนะขึ้น QR Code อย่างนี้เข้าแอปธนาคารที่มือถือสแกนจ่ายได้เลยนะสแกนจ่ายเสร็จเรียบร้อยยอดเงินของเพื่อนจะขึ้นด้านขวาบนตรงนี้เลยนะ อันนี้ส่วนเมนูแนะนำเพื่อนนะเพื่อนสามารถมาคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะผมไปแชร์ให้คนอื่นๆได้เลยนะผมสามารถ รับค่าคอมมิชชั่นนะผมถึง 5% กันเลยทีเดียวนะผมรายได้เสริมรายได้พิเศษอย่างหนึ่งครับเราเลยนะอันนี้ส่วนของเมนูรับของขวัญนะเพื่อนสามารถมารับในส่วนของยอดวิว TikTok ฟรีๆได้ที่เมนูนี้ได้เลยนะผมเอากดวางลิงก์ใส่จำนวนที่ต้องการกดรับของขวัญได้เลยนะจะได้ในส่วนของยอดวิว TikTok ฟรีๆกันเลยทีเดียวนะอันนี้ส่วนของเมนูตัวช่วยเหลือนะผมเพื่อนมีปัญหาอะไรต่างๆนะผมก็มาที่เมนูนี้ได้เลยนะสามารถติดต่อแอดมินผ่านเว็บไซต์ตรงนี้เลยก็ได้นะผมกรอกรายละเอียดต่างๆตรงนี้นะผมหรือว่าจะแนบไฟล์ตรงนี้ก็ได้นะแล้วกดส่งตัวไปได้เลย เพื่อนจะ add ไลน์ตรงนี้ก็ได้นะปุ่มไอคอนไลน์เนี่ยคลิกเข้าไปนะผมเป็น QR code ให้ด้วยสแกน add ไลน์ได้เลยนะแอดมินก็พร้อมตอบเพื่อน24 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้ผมคิดว่าในส่วนของผู้ติดตามน่าจะเพิ่มมาแล้วต้องไปเช็คดูนะ ตอนนี้ 162ผู้ติดตามกด refresh ดูเลยแล้วกันนะ อ่ะเรียบร้อยนะผมยอดผู้ติดตามของผมก็เพิ่มขึ้นมาครบตามจำนวนที่สั่งซื้อไปแล้วนะผมก็ไม่นานมากนะแป๊บเดียวเองเท่านั้นนะผมยอดผู้ติดตามก็เพิ่มขึ้นมาเลยนะผมถือว่าสุดยอดจริงๆนะผมเว็บไซต์ SPESMM นะผมเว็บไซต์สามารถเพิ่มผู้ติดตามเพิ่มยอดไลค์ยอดแชร์ยอดอะไรต่างๆให้เพื่อนได้นะผมไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม Facebook YouTube TikTok Instagram นะก็สามารถใช้งานได้เช่นกันครับหากเพื่อนสนใจใช้บริการเว็บไซต์สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอเพื่อมาใช้งานกันได้เลยนะก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ